สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะ นำเสนอสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการปรับแต่ง ส่วนของ Controller นะครับ ในตอนนี้ ผมได้สร้างไฟล์ Controller ชื่อ Start ไว้นะครับ ซึ่งใช้เป็นหน้าเริ่มต้น ของระบบ PHP Builder นะครับ แต่ตรงนี้ รู้สึกว่าใช้คำว่า dashboard น่าจะสื่อความหมายได้ดีกว่านะครับ เพราะว่า ถ้า ระบบสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ เมื่อยึดตามเทมเพลตนี้ก็ น่าจะเป็นหน้าแรกที่สรุปผลรวมนะครับ รายการต่างๆ ไว้ที่หน้าแรกก็ตั้งชื่อว่า dashboard ตามเทมเพลตเลยนะครับ ตามธีมที่เราใช้ เข้าไปในโฟลเดอร์ Application ส่วนของ Controller Rename Start ก็เปลี่ยนเป็น Dashboard ตรงนี้ที่ ผมสามารถ rename ได้ก็เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มสร้างระบบนะครับ แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราไม่ได้ วางแผนออกแบบระบบไว้แต่แรกนะครับ ก็การแก้ไขชื่อไฟล์ก็จะเป็นเรื่องยากมากเลยนะครับ ตอนนี้หน้า Start ก็จะเข้าไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น Dashboard เริ่มต้นสร้างระบบ ก็จะเข้าสู่หน้า Builder ในส่วนของ Builder ผม ก็จะเปลี่ยนให้เป็น Start นะครับ ให้เข้ากับ การทำงานจริงนะครับ ส่วนของ Builder เปลี่ยนเป็นไฟล์ Start ตรงนี้โปรแกรม Eclipse ก็จะทำการอัปเดตชื่อคลาสให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น Start แทน ตอนนี้ก็จะมีลิงก์ที่เราต้องแก้ไขนะครับ ลิงก์ส่วนนี้ก็จะอยู่ใน Application แล้วก็ View ในส่วนของ Template เมนูก็จะเป็น Left Sidebar ตรงนี้จะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตัดส่วนเกินจากทีมที่นำมาใช้ออกไปเลยนะฮะ ต้องกลายเป็น start ลิงก์เรียบร้อยนะครับ dashboard ก็ใส่ลิงก์ไว้ได้เลยนะครับ dashboard เพราะว่าเราได้เปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ DSH BOARD ก็จะเข้าสู่ dashboard กับเริ่มสร้างระบบ ในส่วนนี้จะเห็นว่า ส่วนของข้อมูลที่เรานำมาแสดงนั้นทับซ้อนกันนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ใส่บางส่วนของ template เข้าไปนะครับ ลองอ้างอิงในส่วนของหน้า dashboard นะครับ View Dashboard Home Controller Dashboard Load View Start ก็กลายเป็น Load View Dashboard ตรง Start เราก็ต้อง rename ในส่วนของ Start เพื่อไม่ให้สับสนนะครับ โอเคโอ้ไม่ได้ใส่นามสกุล .php สังเกตว่าจะต้องสำหรับทีมตัวจะต้องมี ID page wrapper นะครับ ส่วนนี้ถ้าเราต้องเขียนซ้ำๆกัน ก็ ถ้าเพื่อให้ง่ายนะครับ ผมก็จะโหลด ขอแยกโหลด วิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น body เพื่อใช้แยกส่วนที่ใช้ซ้ำกันบ่อยๆ แต่ไม่ได้อยู่ในส่วนของ header กับ เมนูด้านซ้ายนะครับ ให้ออกในส่วนของ body ซึ่งในส่วนของ footer ก็คงจะต้อง นำตัวปิดแท็ก ไปใส่ด้วยนะครับ แต่ในนี้ขอสร้าง view เพิ่มก่อน body แล้วก็ตัด ตัวปิดแท็กนะครับ มาใส่ ในส่วนของ page wrapper ลอง refresh ดูนะครับ หน้า dashboard ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ลองไปดูหน้าเริ่มสร้างระบบ อ๋อ ตรงนี้เรายังไม่ได้ include body เข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าส่วน body นี้ไม่มีความซับซ้อนอะไร จริงๆแล้วเราเอามารวมใน left sidebar ก็ได้นะครับ View Start Builder Project พอเราใส่ ในส่วนของ Page Wrapper เข้าไปนะครับ ก็ จะทำให้ ส่วนที่เรา ต้องการแสดงผลตรงกลางก็ อยู่ในขอบเขตที่พอดีกับพื้นที่ว่างนะครับ ในส่วนของ ID ต่างๆที่ แสดงในวงเล็บปีกกาเนี่ยนะครับ ก็คือ ข้อมูลที่เราจะต้อง query นะครับ มาจากฐานข้อมูล แต่เนื่องจากค่าเริ่มต้นไม่มีนะครับ ก็เลยทำให้เกิดเป็น ตัวอักษรขึ้นมา สำหรับในส่วนนี้เราจะมาแก้ไขกันอีกทีนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะแนะนำแค่ วิธีการจัด หน้าเว็บนะครับ ให้อยู่ในส่วนของ เนื้อหาให้พอดีกับช่องว่างนะครับ แล้วก็วิดีโอต่อไปนะครับ เราจะมา เริ่ม เขียนโค้ดนะครับ เกี่ยวกับ การ query ข้อมูลมาแสดงผลนะครับ แล้วก็ การเพิ่ม ข้อมูลนะครับ แก้ไข ลบ ในส่วนของเริ่มต้นค่าเริ่มต้นก็คือ การเพิ่มชื่อโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ ฐานข้อมูลที่จะใช้กับโปรเจกต์นะครับ สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ